สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างานของเสียมืดนะครับฟอร์ด 6640 ครับ วันนี้ก็ติดตามภารกิจนะครับ กับผาน7 ผาน7ใบ26นะครับ อ้าวติดตามต่อเลยนะครับวันนี้ กับตัวแรงของเราครับฟอร์ด 640 ครับ วันนี้ก็มาจัดตามคำขอนะครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ กับหน้างานผาน7ของเสียมืดนะครับหลังจากห่างหายไปหลายวันครับ วันนี้ผาน7เจอของแข็งนะพี่น้องเจอของแข็งครับ ฝุ่นกระจายนะพี่น้อง ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับไม่ต้องถามถึงนะครับ ผมนี่ถ่ายใกล้แทบหายใจไม่ได้เลยนะครับ ดูดิครับฝุ่นครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมครับอ้อยครับ นี่แหละครับบ้านผมครับ รอรถใหญ่ก็ต้องทำใจครับ เพราะว่างานแต่ละงานนี่ กว่าจะได้ปลูกนะพี่น้อง ต้องรอคิวรถนะครับ อย่างเสียมืดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้องได้จองคิวเป็น2 อาทิตย์ไม่ขาดนะครับช่วงนี้ครับ ดินแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมครับ ว่าจะปลูกใส่ตุลาไม่ได้ปลูกครับ เป็นพฤศจิกาแล้วครับ พูดถึงว่าเป็นอ้อยตุลาน่าจะพอดีครับผมว่า อันนี้มันก็แห้งแล้วนะครับ พรุ่งนี้เสียมืดก็จะมาปลูกนะครับ เดี๋ยวผมมาตามถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ ผมก็เป็นคลิปใหม่นะพี่น้องไม่ใช่คลิปเก่าครับถ่ายตามฤดูกาลครับ ของใหม่ก็ถ่ายใหม่ๆเรื่อยๆครับไม่มีคลิปเก่าให้พี่น้องได้ดูนะครับ ถ่ายตามฤดูกาลครับ เดี๋ยวว่าผมหาว่าผมเอาคลิปเก่ามาลงครับ นี่แหละครับพื้นที่บ้านผมครับฝนไม่ตกครับดูสภาพเลยครับ แห้งๆแบบนี้แหละพี่น้อง ผานเกียรติของเสียมืดก็ตกอยู่ที่ไร่ละ350นะครับ350ครับต่อไร่ครับ ถ้าเป็นผาน3ก็ไร่ละ500นะพี่น้อง ถ้าชั่วโมงก็ชั่วโมงละ600ครับ นี่แหละครับแต่ว่าถามหาผาน4ไม่มีนะครับเพราะบ้านผมไม่นิยมผาน4ครับไม่มีเลยครับ ตามที่ผม 3-4 หมู่บ้านของผมนี่ไม่มีผาน4เลยนะครับ เพราะว่าบ้านผมก็จะไม่นิยมใช้นะครับผาน4ถามหาไม่มีครับมีแต่ผาน3กับ ผาน6ผาน7ครับ ผาน5ครับ มีแค่นี้ครับผาน4ไม่มีครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไร่ละ350วันนี้ก็ 7-8 ไร่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็เสียมืดก็จะมาปลูกไร่ละ800ครับพรุ่งนี้ครับปลูกอ้อยครับ ปลูกเสร็จแปลงนี้ก็ไปต่อแปลงที่2อีกครับอีก10 ไร่ครับ วันนี้เสียมืดรับเงิน รับเงินเต็มๆนะพี่น้องรับเงินครับ รับทั้งเงินรับทั้งงานครับ งานก็เยอะครับเงินก็เยอะครับ นี่แหละพี่น้องผมจึงแนะนำให้ออกรถใหญ่ๆครับ เพราะว่า มันไม่ได้พักผ่อนเลยนะพี่น้อง ถ้ามีรถใหญ่แบบนี้ครับ งานเยอะพี่น้อง ไม่ต้องถามถึงครับบ้านผมเสียมืดปล่อยไปหลายงานแล้วครับเอาไม่ไหวครับ เมื่อเช้าก็ปล่อยงานผ่าน3ไปแล้วครับผ่าน3กับผ่านยกล่องครับ ผ่าน3ผ่าน7ผ่านยกล่องนี้ เสียมืดปล่อยไปหลายแปลงแล้วเอาไม่ทันครับ อันนี้ก็พูดจากหน้างานจริงนะครับไม่ได้คุยนะครับ เอาไม่ทันครับ เพราะว่าเสียมืดก็มีรถคันเดียวครับ มีคันเดียวมีคนขับคนเดียวครับ อันไหน ทำได้ก็ทำครับอันไหนทำไม่ได้ก็ปล่อยให้เพื่อนๆไปครับ ปล่อยให้อาชีพรถไถอาชีพเดียวกันไปครับ แต่ว่า เสียมืดก็ ชวนผมอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รับงานครับ ผมก็ทำแต่งานตัวเองแล้วก็จอดไว้อยู่บ้านครับ เพราะว่าผมก็ไม่ถนัดนะครับ รับจ้างคนนี่ผมกลัวจะ ทำไม่ถูกใจเขาครับ กลัวจะไม่ถูกใจเจ้าของที่ครับถูกใจเจ้าของที่ครับ ผมเลยไม่เน้นรับจ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ฝีมือไม่ดีครับพูดตรงๆงั้นเลยครับ เพราะว่าผมก็เอามาปลูกแต่มันกับทำนาครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องอยาก เอามาทำงานรับจ้างผมแนะนำให้เป็นสองเพลานะครับ อย่าเอาเพลาเดียวเหมือนผมครับ เวลาไถเวลายกล่องมันไม่ตรงนะพี่น้อง รอยไถออกมาก็จะไม่ค่อยสวยครับ ถามว่าสวยไหมก็สู้สองเพลาเขาไม่ได้หรอกครับ ไถให้ตรงยกล่องให้ตรงครับ ถ้าพี่น้องเน้นจะเอามารับจ้างก็ เอาเป็นสองเพลาไปเลยครับ เพราะว่าก็ สองเพลาก็ ด้านหน้ามันก็ขับเคลื่อนช่วยด้วยครับ แต่ว่าเพลาเดียวของผมนี่ มันต้องใช้ฝีมือเน้นๆเลยนะครับ โอ้เสียมืดนี่ได้เกียรติออกก่อนเลยนะครับมันไถยากครับ ดินมันแห้งมันก็เลยเป็นรอยไถของ1,300ครับ ได้ใช้ใบมีดลูบออกก่อนนะพี่น้องลูบไปด้วยไถไปด้วยครับ โอ้ผมอยู่ใกล้ไม่ได้นะพี่น้องดูฝุ่นเลยครับ350ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าไหมครับ ฝุ่นกระจายนะพี่น้องโอ้ผมได้ถอยเลยครับ ไม่ไหวนะครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับ ฝุ่นกระจาย เหลือ3ร่องสุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยมืดก็จะได้ไปรับจ็อบต่อครับ จะได้ไปไถผานน่าจะเป็นผาน7แล้วพี่น้อง ผาน7แล้วก็จะได้ไปยกล่องต่อครับบางทีก็อาจจะได้รับ ผานยกล่องครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ครับอาจจะได้มาปลูกอ้อยก่อนครับ งานเยอะนะพี่น้อง งานเยอะจริงๆครับ ผมว่าจะให้เสี่ยมืดจอด รีวิวกระบอกช่วยยกอยู่ครับแต่ว่า เสี่ยมืดก็ รีบครับรีบครับเพราะว่างานรัดตัวครับ ก็ต้องขออภัยไว้หน้าล่วงหน้าด้วยนะครับท่านไหนอยาก ดูวิธีติดกระบอกช่วยยก อาจจะเป็นคลิปหน้านู่นแล้วครับคลิปนี้ น่าจะไม่ได้ดูหรอกครับเพราะว่ามันก็ เร่งงานครับเสี่ยมืดครับ งานรัดตัวครับ อ้าวเหลือ2ร่องสุดท้ายครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูพอหอมปากหอมคอครับ คำไหนวาจาไหนที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับ ราคา500,000ใช้งานมา2 ปีนะพี่น้องคุ้มค่าไหมครับ ราคา50แต่ว่าใช้งานมา2 ปีเต็มๆแล้วพี่น้อง สุดจริงๆครับ โอ้ฝุ่นกระจายครับ หันใจไม่ออกเลยครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ